ไปเจอรอกเก่าในกล่องเก็บของของพ่อตา ก็เลยจิกมาใช้ซะเลย ดูจากสภาพอายุน่าจะหลายปีแล้วรอกตัวนี้ ยี่ห้อน่าจะเป็นโกลเด้นมั้ง ตัว spool เก็บสายผมได้ทำสีใหม่ไปแล้วหนึ่งรอบนะครับ มันเลยดูใหม่ๆนะ แล้วตอนที่ถอด spool ออกมาทำสีก็สังเกตเห็นว่ากิ๊กเสียงมันได้หักไป เพราะกิ๊กเสียงมันเป็นกิ๊กเสียงพลาสติก ดังนั้นวันนี้ก็ถือโอกาสที่จะพามาทำกิ๊กเสียงใส่ใหม่ซะเลย ขั้นตอนแรกผมก็จะงัดกิ๊กเสียงเก่าออกก่อนนะ ดูเหมือนมันไม่ได้ใช้น็อตยึดนะครับ มันใช้วิธีการใช้ความร้อนยึดกันไว้ เหมือนคล้ายๆ เป็นการปักหมุดไว้ ผมก็จะแกะกิ๊กเสียงเก่าออกก่อน พวกแท่นเสากิ๊กเสียงพวกนี้ก็จะแคะออกให้หมดเลยนะครับ ต่อไปวัสดุที่จะนำมาทำกิ๊กเสียงก็คือแผ่นสแตนเลส หาเก็บเอาแถวบ้านนี่แหละวัสดุเหลือใช้ ตัดออกมาเป็นเส้นเล็กๆ แบบนี้เลยนะครับ จากนั้นนำไปขัดคมมันออกก่อน และขัดเพื่อให้มันเสมอกัน จากนั้นก็นำมาวัดกับตัว spool จากตัว spool ไปหาตัวเฟืองที่ขับกิ๊กเสียง อันนี้ผมใช้วิธีกะกะเอาเลยนะ แต่ถ้าใครอยากได้มาตรฐานกว่านี้ก็ใช้วิธีการวัดที่มาตรฐานด้วยนะครับ ส่วนของผมทำใช้เองผมก็จะใช้วิธีการกะเอาเลย เสร็จแล้วก็นำตัวกิ๊กเสียงมาดัดนะครับ ดัดให้เป็นโค้งๆ เพื่อที่จะนำไปติดกับตัว spool แบบนี้เลยนะ เสร็จแล้วก็เอาตัวเฟืองขับกิ๊กเสียงเนี่ยไม่รู้ว่าจะชื่อจริงมันชื่ออะไรนะครับ แต่นักควรจะเรียกว่าเฟืองขับกิ๊กเสียงแล้วกันนะ ลองเอามาเทียบดูว่ามันพอดีหรือยัง ถ้ามันพอดีแล้ว เราก็จะเอาไปลงกาวเลย แต่ถ้ายังไม่พอดีเราก็ ปรับเปลี่ยนหรือดัดแปลงมันไปเรื่อยๆนะครับ เห็นไหม อ่าแล้วมันก็จะ ตัดออกนิดนึงนะครับ วัดทีละนิดทีละนิดนะครับ จนกว่ามันจะพอดี จากนั้นก็จะเอาไปลงกาวนะครับ เสร็จแล้วก็จะใช้กาวร้อนติดเอาไว้ วิธีทากาวร้อนนะครับ ให้เอียงนิดนึงนะ อย่าให้น้ำกาวเนี่ยซึมไปทางกิ๊กเสียงของเราที่มันไปสัมผัสกับตัวเฟืองขับกิ๊กเสียงนะครับ ไม่งั้นมันจะติดแน่นแล้วมันจะไม่ดังนะ เสร็จแล้วก็จะใช้ผงถ่านมาโป๊ะแบบนี้เลยนะครับ เพื่อให้ เพิ่มความหนาแน่นเข้าไปนะ หรือว่าเราจะใช้ผงแป้งก็ได้นะครับ จากนั้นก็ทากาวซ้ำอีกหนึ่งรอบ ในจุดที่เราทากาวถ้ามันนูนเกินไปให้ใช้มีดหรือคัตเตอร์แกะออกนะครับ อย่าให้มันนูนจนเกินไปนะ ไม่นั้นมันจะไปชนกับตัวรอกนะครับ แล้วรอกของเรามันจะเสียหายหรือไม่ก็มันจะหมุนไม่ได้เลยนะครับ จากนั้นก็นำไปประกอบนะครับ ใส่เฟืองขับกิ๊กเสียงลงไป แล้วก็ใส่แหวนลงไปตามด้วย spool นะครับ ใส่ลงไป เสียงดังฟังชัดเลย ปิดฝาล็อก spool ให้เรียบร้อย ลอง test เสียงดูอีกรอบ